สวัสดีค่ะ ก็แวะมาแปลบทสัมภาษณ์ของ Bojana Milenkovic หัวเสาทีมเซอร์เบีย หลังเกมที่เซอร์เบียชนะไทยไป สามต่อศูนย์ เซต ในศึกชิงแชมป์โลก มิเลนโควิชกล่าวว่า ฉันดีใจมากที่พวกเราชนะ พวกเราเล่นได้ดีตั้งแต่ต้นเกมและตลอดทั้งแมตช์เลย อีกทั้งพวกเรามีความจดจ่ออยู่กับเกมตลอดอีกด้วย คุณคีไมเคิลผู้บรรยายถามต่อไปว่า เมื่อพวกคุณจะต้องเล่นกับทีมที่มีเกมรุกที่รวดเร็วแบบนี้ แผนการเล่นของพวกคุณก็คือเสิร์ฟให้ดีมากๆใช่ไหม มิเลนโควิชตอบว่า ทีมไทยเล่นกันเร็วมากๆเลยค่ะ เกมกับไทยก็ถือเป็นเกมที่ค่อนข้างยากลำบาก สำหรับเกมวันนี้ พวกเราก็จัดรูปแบบการเล่นได้ดี และฉันดีใจที่พวกเราทำสำเร็จค่ะ
Yeah, Thailand uh, play really, really, really fast, and uh, for us, it's I can say that it's uh, a little hard.